สวัสดีจ้าพบกับป้าเบนอีกเช่นเคย คลิปนี้ ป้าเบนจะมาทำการบำรุง หลังการทำ สีผม คือมีคนถามเข้ามาเยอะ ทำสีผม แล้วเติมเคราตินง่ายๆเดี๋ยวเราจะอันนี้ป้าเบน ทำไปแล้วนะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงป้าเบนย้อมงอกทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาทำการล้าง และบำรุงอย่างไร ที่ไม่ให้สีผมหลุดออก มาดูกัน เดี๋ยวป้าเบนจะสระด้วย แชมพูม่วงถนอมสีผม แชมพูถนอมสีผมจะไม่ให้สีผมได้หลุดออกนะแชมพูม่วงถนอม สีผมแล้วก็ ครีมนวดม่วง ล็อกสีผม รับรองถ้าเราใช้ชุดนี้ หลังจากที่เราไปเติมเคราตินไม่มีการหลุดออก เดี๋ยวล้างก่อนนะ อย่าให้เข้าตานะ ก้มก้มให้เยอะๆ แชมพูม่วง แชมพูม่วง สระกี่ครั้ง สระสัก2 ครั้งแล้วกันนะ ครั้งแรก ล้างครีม ที่ติด เส้นผมออกก่อน เนี่ยแต่ สีที่ป้าเบนทำก็ ใช้ผสมเอานะป้าเบน เก็บสีก้นกล่อง มาผสมกันป้าเบนก็ไม่รู้ว่าป้าเบนจะได้สีอะไร สระครั้งที่สอง แชมพูนี่นุ่มมากนะ แชมพูนี่นุ่มกว่าแชมพูปกติ แชมพูนี่ สระได้ ตลอดนะ ถนอมสีผมนี่สระได้ประจำนะ สำหรับคนที่ชอบทำสี และไม่อยากให้สีหลุดออกง่ายก็ ชุดนี้ใช้ประจำ แล้วก็ ต่อด้วย ครีมนวดม่วง ล็อกได้เลย ล็อกได้เลย ไม่เสียดาย เสียดาย ล็อกสีผมได้เลยนะ เอาให้ทั่วทั่วนะ ทำผมทำอะไรก็แล้วแต่นะอย่าให้เข้าตาเป็นดีที่สุดนะป้องกันไว้ก่อนนะ อันนี้ป้าเบนไม่เอาไว้นานเพราะป้าเบนก้มนานไม่ได้ ถ้าใครจะเอาไว้นานก็ได้ ป้าเบนก้มนานไม่ได้ แล้วคราวนี้ป้าเบนจะ เติมเคราตินให้เส้นผมแล้วนะเติมง่ายๆ ใช้ได้ประจำเติมง่ายๆ จะใช้ทุกครั้งหลังสระก็ได้ หลังจากนี้แบบเราทำสีผมไปแล้ว เราจะบำรุงเรื่อยๆก็ได้ เราก็สระ ชุดแชมพูม่วง แล้วเราก็เดี๋ยวมาเติมเคราตินให้เส้นผม ครีมน้ำนมเคราติน จะมีส่วนเคราตินที่น้อยเพราะว่า เป็นทรีทเมนต์นะ บีบใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเคราตินให้กับ ทรีทเมนต์ เราก็เอาเคราตินเนี่ย ผสมใส่ไป คราวนี้ทรีทเมนต์ก็จะมี เคราตินที่เพิ่มขึ้นแล้ว ไม่ยากเลยเห็นไหมง่ายง่าย ทำได้เองง่ายๆอ่ะ คน คนให้เข้ากัน หอมหอมมาก แล้วคราวนี้เราก็มา บำรุงได้เลย บำรุงยังไงมาดู นี่เลย นี่เลยจ้า อุ้ยป้าลืมต้องใช้หวีด้วย เพราะเดี๋ยวเราต้องหวี รูดให้เส้นผมเรียงตัว นี่ละเลงไปเลยดีกว่าไหม โอ้โหปลายนุ่มมาก ปลายนุ่มมาก เนี่ยเป็นการทำสีผมที่ไม่ต้องกลัว ว่า หลังทำสีแล้วผมจะเสีย ใส่ให้ทั่วหัวเลย ความลื่นความลื่น นี่ป้าใช้แบบนี้เลย <laughs> มีเฮมีฮา เฮฮาปาร์ตี้ใช้แบบนี้เลยเอาให้คุ้ม เอาให้คุ้มทำเองเนาะทำเองก็ต้องประมาณนี้ นี่โอ้โหลื่นมาก หวีเลยหวีเลยจ้า หวีเลยนะจ๊ะ จะหวีไปทางไหนก็ลื่น หวีให้ทุกเส้นผม ใครอยากให้นุ่มสลวย มากๆก็หมักนานๆ แต่ป้าพอประมาณพอเนาะ มาสาธิตให้ดูนี่ อยากให้เงาใช่ไหม เน้นรูดหน่อยเงาตรง ทิ้งตัวมีน้ำหนัก อะไรจะฟินขนาดนี้เดี๋ยวป้าให้ดูใกล้ๆเนี่ยป้าให้ดูใกล้ๆนิ่มมาก อยากให้ดมเลย หอมหอม ฟินมาก นี่ ไม่ต้องกลัวปลายช็อตนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ปลายไม่ช็อต ปลายไม่ช็อตนะจ๊ะ ขนาดทำ ทั้งยืดทั้งสี
บ่อยมาก ไม่มีช็อต ใครจะทิ้งไว้นานก็แล้วแต่นะ เอาตามสะดวกตามชอบใจ เดี๋ยวป้าล้างเลยนะ ก้มนานไม่ได้ ก้มนานไม่ได้ขอล้างเลย โหลื่นมาก ลื่นมากเลยจ้า รับรอง ทำสีผมบ่อยอย่างไรก็ไม่เสีย สีไม่หลุดง่าย เทคนิคง่ายๆ เย็นเย็นหนังศีรษะนะ เย็น เย็นมาก นี่ป้าล้างหมดหรือเปล่าเนี่ย มองไม่เห็น ใช้การสัมผัสเอา ล้างจน รู้สึกว่า ไม่ลื่น เห็นไหมเป็นการบำรุงผม หลังทำสีที่ไม่ยุ่งยากเลย แค่ สระแชมพูม่วง ถนอมสีผม ล็อกด้วยครีมนวดม่วงคราวนี้สีไม่หลุดออกแล้ว อันนี้ใช้ได้ประจำนะสำหรับคนชอบทำสี ถ้าไปสระแชมพูธรรมดาสีหลุดง่ายสีกลายสภาพ และคราวนี้ เน้นด้วย บำรุงทรีทเมนต์เคราตินที่มีส่วนผสมส่วนเคราติน น้อยเราต้องใช้เคราตินสด เติมเข้าไป คราวนี้แหละ ทั้งสีผมไม่หลุดออกง่าย ผมนุ่ม ไม่เสีย ทำบ่อยๆเลย เนี่ยจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ คลิปนี้เดี๋ยว ก็แค่นี้ก่อนมาหา สอนวิธีการทำง่ายๆเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ พิมพ์มาบอกก็แล้วกัน ป้าก็จะหามาทำให้ แต่ว่าบางครั้งก็จะยากนะเนื่องด้วย ไม่ได้เปิดร้านไม่ได้เจอใครไม่มีหัวหุ่นก็ได้หัวป้าเบนหรือ หัวหุ่น ที่ไม่ใช่คน ก็จะมาทำให้ดูก็จะเป็นเน้นเป็นการสอนวิธีการทำ แต่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่ที่ เส้นผมแต่ละคน และการทำของแต่ละคนหรือทำสม่ำเสมอไหม การบำรุงผมไม่ใช่ ทำครั้งเดียว แล้วหยุดเลยได้ผลตลอดกาลตลอดชีพไม่ใช่นะ ต้องบำรุงบ่อยๆเพราะว่าเส้นผมคนเราก็จะเจอสภาพอากาศบ้านเรา หรือเคมีที่เราไปทำลาย ฝุ่นละออง คลิปนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ใครสนใจผลิตภัณฑ์ไปที่เพจป้าเบนเลยเพจ Buta Hair ทักไปเลยนะจ๊ะและพบกันใหม่ บ๊ายบายดูแลสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้ โอเคไปแล้วจ้า